เอ้ยไปข้อยอยากกินเมนูเด็ดๆไหม
มื้อนี้บ่
แม่นครับ
ว้าย มันต้องมีแนวขายเนี่ย
เดี๋ยวคนเป็นเราจะเป็นกับแกมไป
ได้จัดไปจัดไป
มา
อันดับแรกก็ต้องมาตามหา วัตถุดิบที่สิไปเฮ็ดเมนูก่อนนะครับ น้องมันมีไก่เก่งหลาย มันเอามาอวดอยู่ มื้อนี้ละสิไปจัดการมัน เขานำไก่อยู่ว่า เอาไปเบิ่งกันเลยนะครับ โอ้ไงกบอยู่ เฮ็ดหยังอยู่เนาะ
เบิ่งไก่
เออยินว่าที่เด็ดหลายวะ
แล้วที่เด็ด
เฮ้ตัวใดเด็ดๆนะ
นี่ลูกตัวนี้เลยนี่
แม่นบ่
โตจี๊ดเลย
ชนะจักเทื่อแล้วนี่
โอ้ชนะลายไฟเลย
ชนะหลายไฟเลย โอ้อยากได้ไปเลี้ยงแน่วะ
ที่เด็ดเลยลูกมัน
ฮะ
ที่เด็ดเลยลูกตัวนี้
แม่นบ่ไหน อ้อคืออยู่วะ ได้ยินข่าวว่างานหลายช่วงนี้ บ่อยากได้คนดูแลนะวะ
อืม จั่งใดล่ะ
มีแนวมาเสนอเด้นี่
เออยังอีก
อ้ายมีคำถามมาถาม มันมาสิออกได้น่ะอ้ายมีคำถามมาถาม คันอ้ายคันโตตอบบ่ได้อ้ายขอไก่ตัวนี้ไปเลี้ยงสนใจบ่แต่คันแต่
ได้
แต่คันอ้ายตอบบ่ถูก อ้ายสิดูแลไก่ให้อาทิตย์หนึ่งโตก็เฮ็ดงานของโตเลย
ได้เลย
สนใจบ่
ได้เอา จั่งใดล่ะ
จริงจัง
จั่งใดขอเสนอ
ฮะ อ้ายมีคำถามมาถาม คำถามง่ายๆเลย เป็นคำถามอะไรเอ่ยคันโตตอบได้เด้ อ้ายสิดูแลไก่ให้อาทิตย์หนึ่ง
อืม
อืมคำถามมีอยู่ว่า ปลาอะไรขี้เท่าเกาะ
บ่รู้แหล้ว
เอาก็ตอบแล้วเนาะบ่ตอบเสียไก่ได้เลย เสียไก่ได้
ที่เท่าเกาะ ปลาวาฬ
เออ ฮะ
ปลาวาฬ
ปลาวาฬก็สิขี้เท่าเกาะ ให้โอกาสตอบมาอีกเดือนหนึ่งเสียอ้ายได้ดิ
ปลาหยังน้อบาด
ได้ไก่ไปเลี้ยงแล้ว ได้ไก่ไปเลี้ยงแท้ละเอา
ปลาที่เท่าเกาะ
ให้ตอบให้ตอบ ปลาอะไรขี้เท่าเกาะ
ปลาสลาม
ผิดผิดผิด
เอา
เซตอาร์เด้อเด้
อ้าว
อาสิบอกไว้เหรอ
ปลาหยัง
ปลาเผา
โอ้
แม่นบ่ขี้เท่าเกาะเด้ปลาเผาน่ะ
อืมแม่น
ตกลงมันว่าเซตอาร์น่ะเด้ตัวนี้
โอเค ได้แล้วนะ
เสพาไปเบิ่งได้เลือกได้อยู่บ่
เลือกเลยตัวไหน
ไกลหลายหรอวะ ใช้ที่เด็ดมีจักตัว
โอ้
ที่เด็ดมีจักตัว
ลายแล้วที่เด็ดมันซุ่มเลย
แม่นบ่ตัวใดตัวใดชนะล่าสุด
ตัวนี้เลย
แม่นบ่ โอ้
จัดมาเลยนี่
จำแล้ววะ โอ้ยพอได้แนวไว้เลี้ยงแล้วซั่น อ้ายเอาเด้นี่
ไหนตัวไหน ตัวหน่อยบ่
อ้ายเอาตัวขังนี่แล้วเอาลูกตัวนี้แล้ว
เอาได้เลยตัวนี้ บอกเลยสุดยอดดีเลยตัวนี้
จับให้อ้ายนะจับให้อ้ายนะ
อืม เกมแล้วไป เอา
แจม ตกลงอ่ะเด้อ
โอเค
โอเค
Bass in your face.
เรียบร้อยครับ
โอ้ยสัตว์ตายอยู่
พอละ อาหาร อืมอยากเมนูเด็ดมันว่าจัดให้
ครับผม
Bass in your face.
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันเบิ่งมัน
อยากก็บ่ไหวก็บ่เล่นดอกอยากที่
เออบ่ไหวอีหลี ได้ยอตัวหยังไปใส่ของเขา
เออปวดก่อน
เดี๋ยวมาแต่ว่าว่าคือบ่ว่า
อยากกินเล่นแต่เกมห้าขวบนี่ โอ้ย ยากกูอีกแล้วเนาะ สุกแล้วบ่ อืม ว่าบ่เห็นซ้ำเนาะครับมันแจกว่า ไก่ลุยดง ไก่ลุยดง เขียวกันจังได เหมือนไก่ใต้น้ำเด้ไก่ลุยดงเด้นี่ อืม รอชิมครับรอชิม นี่มันว่ามันสิให้คาค่ายเบิ่งคาค่ายมัน ขอนหน่อยหนึงมันเด้นี่คาค่ายนี่
Bass in your face.
เรียบร้อยครับ
แหม่มึง ไปไปเป่าหนีหนี
ไก่ลุยดง ดงยังวะ ดงหมอย
บวกเลยบาท
แหงอยากแดกอยากแดกเล่นแต่เกมแต่ละคน เบิดนะครับ
เดี๋ยวมันตึง